ศรีสุวรรณจวกแรง ผู้ว่าชัชชาติเอาแต่สร้างภาพ ปล่อยขยะท่วมดอนเมือง วันนี้พี่ศรีนักร้องของเราโผล่เยี่ยมหน้างานเลยนะครับ พร้อมถ่ายรูปโพสต์ประจานผลงานชัชชาติ พร้อมถามว่าปล่อยให้มีกองขยะท่วมดอนเมืองได้อย่างไร โดยนายศรีสุวรรณจรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่าทางสมาคมได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในชุมชนเลียบทางรถไฟฟ้าสายสีแดง ว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีการนำขยะประเภทต่างๆ มากองทิ้งไว้บริเวณข้างถนนเลียบรถไฟฟ้าสายสีแดงดังกล่าวมานานแล้วโดยชาวบ้านเนี่ยได้แจ้งว่าพยายามร้องเรียนไปยังสำนักงานเขตดอนเมือง ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาเขต และว่าที่ผู้สมัครสสพรรคต่างๆ ที่เริ่มหาเสียงกันในขณะนี้ แต่ก็ไม่มีใครลงมาเหลียวแลมาแก้ไขปัญหาอะไรเลย โดยเฉพาะขยะที่คนงานก่อสร้างของบริษัทใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ที่มาสร้างแคมป์งานอยู่ใกล้ๆ มักแอบนำมาทิ้งกองไว้บริเวณดังกล่าวอยู่เสมอ ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายไปไกลถึงโรงเรียนวัดหลักหกเลยทีเดียว คุณศรีสุวรรณจรรยายังบอกต่ออีกว่าทางสมาคมเนี่ยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็พบกองขยะดังกล่าวจริง และมีสภาพที่สะสมมานานประมาณเจ็ดเดือนแล้วซึ่งอยู่ในช่วงที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์เข้ามาเป็นผู้ว่ากทมพอดี และก็แปลกใจว่าทำไมจึงปล่อยให้มีการนำขยะเหล่านี้มาทิ้งเกลื่อนมากมายเช่นนี้ หรือนโยบายหาเสียงของผู้ว่ามีไว้เพียงสร้างภาพ หลอกคนกรุงเทพที่ชอบคลั่งไคล้นักสร้างภาพไปวันๆเท่านั้น และแน่นอนเรื่องนี้ทางสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะรีบทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้ว่ากทม ให้รีบสั่งการไปยังหน่วยงานในสังกัดให้รีบมาเคลียร์พื้นที่ดังกล่าวเสียโดยเร็ว หรือยามเช้ามืดจะมาวิ่งไลฟ์สดเผชิญกับความจริงในพื้นที่เกิดเหตุเขตดอนเมืองแขวงสนามบินก็ยิ่งดี และพอคุณศรีสุวรรณโพสต์ลงโซเชียลก็มีกองเชียร์มาคอมเมนต์โจมตีผู้ว่าชัชชาติว่าสงสารคนกทมเลือกมาเองทนเอาหน่อยนะ แล้วพอทางคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยได้โพสต์แซะผู้ว่าชัชชาติเรื่องขยะท่วมดอนเมืองไปไม่นาน สักพักทางเพจสำนักงานดอนเมืองก็ได้โพสต์ว่าเรื่องนี้ถึงผู้ว่าชัชชาติแล้ว โดยทางผู้ว่าชัชชาติเนี่ยได้ลงพื้นที่สั่งแก้ไขจัดการเก็บขยะทั้งหมดด้วยตนเอง ซึ่งทางสำนักงานเขตดอนเมืองได้ชี้แจงอีกว่าเบื้องต้นได้ตรวจสอบแล้วพบว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งสำนักงานเขตเนี่ยได้เคยมีหนังสือถึงผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อขอความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาคนลักลอบนำขยะมาทิ้งในพื้นที่ว่างเปล่าอันนี้แล้ว และจากนี้สำนักงานเขตดอนเมืองจะมีการเชิญการรถไฟแห่งประเทศไทยมาร่วมหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาในระยะยาวร่วมกันต่อไป สรุปคือขยะก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ดราม่ายังไม่จบเมื่อมีชาวเน็ตส่วนหนึ่งยังข้องใจว่าถ้าเรื่องนี้คุณศรีสุวรรณไม่ร้องเรียนก็คงไม่มีใครมาจัดการใช่หรือไม่ หรือต่อจากนี้อยากแก้ปัญหาอะไรตรงจุดไหนในพื้นที่กทมคงต้องร้องไปที่คุณศรีสุวรรณก่อนหรือเปล่าจนได้เป็นข่าวถึงจะมีหน่วยงานใดลงมาจัดการ ก็ถือว่าเรื่องนี้พี่ศรีของเราได้แต้มต่อไปจริงๆสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก